เนี่ยครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้จังหวะที่ระเบิดทำงานแต่ว่าเป็นระเบิดคนละลูกกับที่แม่วัวไปเหยียบนะคือหมายความว่าในพื้นที่มีระเบิดหลายลูกอยู่ในนั้นนะครับ
อืม อืม ๆ ครับ
อี โอ ดี กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสองครับต้องเร่งลงพื้นที่ไปกู้ระเบิดที่เหลือหลังพบวัวเพศเมียครับไปเหยียบกับระเบิดจนขาขวามันขาดครับแล้วมันก็ตายที่ป่ามันสำปะหลังในพื้นที่ตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ววัวตายเลยนะคุณผู้ชมครับไปเจอหลุมระเบิดขนาดใหญ่ครับความกว้างหนึ่งเมตรลึกสามสิบเซนติเมตรลักษณะของระเบิดเนี่ยมันเป็นระเบิดสังหารบุคคลที่เคยเก็บกู้ไปแล้ว
อืม อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่ามันต้องหลงเหลืออยู่แถวนี้อีกนะครับเบื้องต้นก็เลยมีการมอบป้ายแจ้งเตือนนะครับแนะนำว่าจุดนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าได้เข้ามาเลยนะครับเอามาติดแจ้งเตือนชาวบ้าน